โอเด้เพื่อนเอ่ยเอ้ยไม่ใช่ Kinich เข้ากาชามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วครั้งนี้เรามีไอดีให้มาสุ่มกันอีกแล้ว จะหลุดเดทกันหรือเปล่า แอบเห็นคว้าแสงดาวอีกด้วย จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TONGKUNG ด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ฮะเราจะมาสุ่มกาชา Kinich กันนั่นเองนะครับผมโอ้โหในที่สุด Kinich ก็มาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงแล้วก็จะบอกว่า ไอ ดี ที่ผมจะสุ่มในวันนี้เนี่ยไม่ใช่ของผมนะเป็นของน้องที่รู้จักนั่นเองนะครับน้องพลอยนะฮะนี่เลยนะครับผมเขารอ Kinich อยู่เราจะมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าเนาะ แล้วก็ในส่วนของเจมนะครับนี่เขามีประมาณหนึ่งร้อยสิบเก้าโลนะทุกคนเออมาลุ้นกันว่าวันนี้เนี่ยจะได้ Kinich ไหมแต่ก่อนที่จะไปดูกันนะฮะขอดูประวัติก่อนว่าสุ่มไปเท่าไหร่แล้วอ่ะสุ่มไปแล้วทั้งหมดห้าสิบโลนะครับแล้วมีการันตีแล้วด้วยไงก็คือไม่ต้องลุ้นแล้วแหละก็คือได้แน่ๆนะฮะแล้วก็ น้องเขาแจ้งมาว่าถ้าหากได้เลยเนี่ยก็ไปสุ่มทางด้านของตู้อาวุธต่อโอเคเลย มาครับ ไม่รอช้าแล้ว ห้าสิบโลเนาะต่อไปหกสิบโลนะทุกคนหกสิบโลสามสองหนึ่ง ไป วิค้างค้าง เฮ้ย เฮ้ย เกินไปปะ เกินไปปะเกินไปเกินไป เอ็ดห้าสองห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า และหกสิบโอ้ยมาโลสุดท้าย เฮ้ยได้แล้ว Kinich ไม่ต้องลุ้นเลยเลยอะอะไรวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราไปสุ่มอาวุธต่อเลยนะครับซึ่งประวัติอาวุธเนี่ย เรามาดูกันหน่อยว่ามีเท่าไหร่บ้างสามสิบสี่โลนะครับสามสิบสี่โลนะ ก็ขอให้สิบโลออกทองเลยเหมือนเมื่อกี้นะเออสิบโลออกทองเลย ต่อไป สี่สิบสี่สามสองหนึ่งไป ค้างไหมไม่ค้างอ่ะ อ่านี่ม่วงข้ามเลยแล้วกัน สี่สิบสี่แล้วนะครับต่อไปห้าสิบสี่ มามายังยังไม่มา ต่อไปหกสิบสี่มาเลยไหม ก็ยังไม่มา อุ๊ยเหย่าเหย่า ต่อไปเจ็ดสิบสี่ป่ะอันนี้มาแน่นอน มาแล้วเจ็ดสิบสี่โล อุ้ยหกสิบห้าลุ้นลุ้น หกหก หกเจ็ด มา หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอุ้ยเดี๋ยวนะ เออไม่นะ แต่ไม่เป็นไรสุ่มต่อ ไม่เป็นไรถึงแม้ค่าชะตาเราจะเต็มเราก็สุ่มต่อ เมื่อกี้เจ็ดแล้วต่อไปสิบเจ็ดนะทุกคนสิบเจ็ด สามสองหนึ่งไปทองเลยทอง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  ไม่ทองแฮะ โอเค ยี่สิบเจ็ด ไม่ทอง สามสิบเจ็ด ไม่มา หูยุนจิน สี่สิบเจ็ด ก็ยังไม่ออก ห้าสิบเจ็ด โอ้โหสอพิตตี้ของแท้ และหกสิบเจ็ด มาสักที มาสักทีนะ ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหกโอ้โห ได้แล้วเรียบร้อยนะฮะ นี่เสร็จแล้ว อ่ะหนึ่งโลสุดท้ายนะครับป้าย เรียบร้อยหมดแล้วหมดแล้วนะทุกคนนี่ ได้มาแล้วนะฮะ โอ้โหอย่างเท่ อย่างเท่เลยนี่มาแล้ว โอเคครับผมหลังจากที่สุ่ม ไอ ดี คนแรกไปนะฮะและนี่ก็คือ ไอ ดี คนที่สองนะฮะคือจากฮานะนั่นเองคนดีคนเดิมนะครับที่ครั้งที่แล้วเนี่ยเราทำพิษกับเขามากกับการสุ่มหลุดเลทไปมากๆเลยนะฮะก็สามารถไปดูเอาได้เนาะกับมัวลานี้ <laughs> โอเคครั้งนี้จะหลุดอีกหรือเปล่าเนาะเออไปดูก่อนว่ามีเท่าไหร่ นั่นตายแล้วสี่หมื่นทุกคนเยอะเวอร์ซึ่งฮานะบอกว่าขอแค่ ซี สอง ก็พอแล้วเออ ซี สอง เสร็จอาจจะไปแวะไปอาวุธประจำตัวอะไรทำนองนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูประวัติกันหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง อ่ะประวัติก็คือสุ่มไปแล้วนะครับสี่สิบห้าโลนะฮะแล้วเขามีการันตีแล้วไงเออเพราะฉะนั้นสิบโลออกทองเลยนะมาเลยเอาละนะครับพร้อมนะทุกคนสาม สอง หนึ่งสีทองจงมา ไป หมาไหม ไม่มานี่ห้าห้าเนาะข้ามเลยละกัน ต่อไปหกสิบห้านะครับ มาเลยเปล่า ยังไม่ออก อุ้ย ต่อไปเจ็ดสิบห้านะครับ ไป ยังไม่ออกอีกเอาละสอบพิตตี้ของจริง ต่อไปแปดสิบห้าโลมาลุ้นกันว่าจะได้หรือไม่สามสี่ ไป มันต้องได้แล้วป้ามีการันตีนี่หว่าลืมไปเออแต่ลึกนะขอเบิ้ลไหมเบิ้ลได้ไหมเบิ้ลได้ไหม เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เบิ้ลได้ไหมหนึ่ง สองสามสี่ห้า หก เจ็ดอุ้ยตกใจ แปดไม่มีเบิ้ลน่ะโอเคแต่ไม่เป็นไรนะฮะได้มาแล้วสี่ศูนย์นะครับ ต่อไปเข้าสู่ ซี หนึ่งกันบ้าง เมื่อกี้แปดเนาะต่อไปเป็นสิบแปดนะครับผมสามสองหนึ่ง ไปสีทองสีทอง ไม่ออก โอเคสิบโลแรก ยี่สิบแปด ยังไม่มา สามสิบแปดมาเลยมาเลยมายังไม่ออกโอ้โห สี่สิบแปด โอ้ยตายแล้วได้กลิ่นถึงความเกลือ ห้าสิบแปด โอ้ยลึกมาก หกสิบแปด อุ้ยมาแล้ว โอ้ยมาแล้วมาแล้ว ห้าสิบเก้านะนี้ห้าสิบเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด แย่มากแล้วสี่หกไปแล้วหลอกหลอนอีกแล้ว หนึ่ง มันมาอีกแล้ว หนึ่ง เอาละเจ้าของไอดีกำหมัดแล้วนะ เอ้ยเอาหน้าอาจจะมาเร็วก็ได้เป็นตัวแถมดิลูกนะขอนะเป็นตัวแถมสิบสิบโลออกทองขอร้องสิบเอ็ดไปสีทองสีทองสีทองไม่ทอง ตาย ยี่สิบเอ็ด โหน่าเกลียดมากเลยอะ สามสิบเอ็ด ขอร้องนะอุ้ยจะมาเร็วหน่อยไม่ได้หรอ สี่สิบเอ็ด โอ้ย ห้าสิบเอ็ด โอ้ยเศร้าอ่ะตอนคือตอนนี้มีความเศร้าอยู่ในตัวนะฮะ <coughs> หกสิบเอ็ดแล้วอ่ะ อืมนะ เริ่มเศร้าละ เจ็ดสิบเอ็ดจ้า โหน่าเกลียดมากเลยอ่ะแก แปดสิบเอ็ดขอร้องปาฏิหาริย์เบิ้ลสองทองให้มันจบๆไป มา เบิ้ลสองทองเลย เจ็ดสิบสอง สามเจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เบิ้ล สอง สาม สี่ โอ้ไม่มีเบิ้ลเลยเหรอ อ่ะ C อันนี้คือ C หนึ่งนะทุกคนแล้วเราเราเราเหลือแค่นี้แล้วอะ ต่อไป C สองนะฮะ สิบสี่นะไป มาเลยขอร้องออกเร็วโอ้ยไม่ออกเร็วเลยอะ ยี่สิบสี่ ไม่มาอีกแล้ว หู สามสิบสี่ แกจะมาเร็วเลยไม่ได้หรอ อ่ะงั้นเปลี่ยนใจมาช้ามาช้าสี่สี่มาช้ามาช้า อืมไม่ออกมาช้าจริงด้วย ห้าสิบสี่ อื้อหือลึกมากลึกสุดใจ หกสิบสี่ โอ้โห เจ็ดสิบสี่ <laughs> เกลือได้อย่างเกลือแบบเกลือมากแล้วตอนนี้นะฮะเจ็ดสิบสี่โลแล้วขอแลกก่อน ไป ขออย่างหนึ่งนะอย่าหลุดแล้วอย่าหลุดเป็นดีลุกด้วยนะมันตอกย้ำ แปดสิบสี่ ไป อย่านะ หุยหุยหุย อะไรอะ มาเลย เจ็ดสิบห้า ปฏิเมื่อกี้เขาเรียกอะไรฟ้าแสงดาวเนาะเจ็ดสิบหกเกยาหลุดนะ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เย้ได้แล้วแต่ก็แต่ก็สอบพิตตี้แหละอืม <laughs> แต่ก็สอบพิตตี้ อุ้ย เอ้ยเอฟเฟกต์คว้าแสงดาวมาอีกแล้วอะ โอเคครับหลังจากที่เราได้ไปแล้วนะฮะก็มาสุ่มตู้อาวุธกันต่อนะครับซึ่งประวัติอาวุธเนี่ยก็ เรียกได้ว่าล้างตู้เลย ของออกเลยได้ไหมแบบไม่เกินสามสิบโลอะออกทองเลยได้ปะ อืม ให้เจ้าของไอดีเขาได้ชื่นใจหน่อยเขารู้สึกว่าเขาเขาแบบว่าไม่อยากได้ดีลุกซีเจ็ดแล้วนะฮะไปเริ่มสามสี่ สีทองจงมา ไม่ออกจ้าสิบโลแรก เย้สิบโล ไม่มามีปาฏิหาริย์หน่อยเถอะ สามสิบโล ทองโอ้ยไม่ออกอะ มันลึกได้ขนาดนี้เนี่ยอะเราสุ่มต่อนะคะทุกคนเหลือแค่นี้ละ รายเดือนน่าจะแรกแล้วโอเค สามไป ข้ามหนึ่ง สองม่วงอีกแล้วสาม สี่ อ่ะแล้วโลสุดท้ายนะทุกคนน่าจะเป็นโลที่สามสิบห้านะฮะ ไปสามสองหนึ่ง จบ จบแล้วโอเคแต่ก็ได้ Kinich นะแต่แต่แบบเป็นการได้ Kinich ที่เรียกได้ว่าอืม <laughs> อืม ซีสองอ่ะแต่แต่แต่ดันได้นายคนนี้มาด้วยอะสินายนายคนนั้นอ่ะนายคนนั้นซีเจ็ดแล้วนะ <laughs> ทำไมไม่หลุดให้เป็นคนอื่นบ้างอ่ะไปหลุดอะไรคนนี้ไม่เข้าใจอ่ะ โอเคครับก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะฮะในการสุ่มกาชาตู้ Kinich นะฮะก็เรียกได้ว่าเจ็บอยู่พอสมควรนะแต่ไว้โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่ในครั้งถัดไปนะครับวันนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับไปแล้วนะบ๊ายบาย
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับ ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปสนุกๆมาถึงแล้ววู้ฮู้